บ
เหนือปฐพี บูมเด็กเซียนครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บูมเด็กเซียนครับ
อ่าที่นนทบุรีเนาะ และอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ออโต้ครับ
แล้วก็เพื่อเพื่อนเพื่อนพี่น้องในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบแปดครับ
น้ำหนักไปปล่อยๆตอนนี้
สี่แปดสี่เก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
อ่า วันนี้จะต้องมาเจอใครเนี่ย เหนือเพชรเล็กเหรอ เคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์อะไรอะ
เตะเตะขาต่อยหมัดอะ
เราวันนี้มาเจอเขา วางเกมวางแผนยังไงดี
ก็ตามเกมเรื่อยๆเลยครับ
อ่า ก็ต่อยตามสไตล์เราไป มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าเวทีเนาะ ล่าสุดเราต่อยไหนมา
กองทัพอากาศ
วันนั้นต่อยใคร
ฟิว
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนน แพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
เบียดครับ
อ๋อเบียดกัน วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสี่ครับ
สี่สี่วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
สี่สิบห้า
สี่ห้า แล้วเมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
มาผ่านเลยมาสบายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครนะ
ครับ
มาแจ้งเกิดด้วย
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
สามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบครับ
คนจังหวัด
สุพรรณครับ
เด็กสุพรรณเอาฝากเชิญชวนแฟนครับ
ขอ
เชียร์เลยฝากเชียร์เลย
ฝากแฟนคลับชาวสุพรรณช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับโอ้
ครับ